สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากลงคลิปแรกไปยอดคนดูก็เยอะนะครับ แล้วก็ตอบรับมา ผมก็ดีใจครับ เพราะว่าหลายๆคนไปทำแล้วก็หายปวดขึ้นนะครับ พยายามรักษาก็อาจจะหายขาดไปเลยนะครับทำตามที่ผมบอกนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกกับทุกคนนะครับว่าคลิปแรกลงไปมีคนถามบอกว่าทำกี่ครั้งพี่ทำนานไหมแล้วก็มือวางตรงไหนนะครับ จะมี2คำถามนี่แหละที่ผม ไปรับฟังจากโทรศัพท์บ่อยๆครับ วันนี้ก็จะมาบอกนะครับ ทำกี่ครั้งทำได้ตลอดครับ กี่ครั้งก็ได้นะครับ วันละเยอะก็ได้ครับทำให้เรารู้สึกว่าหายปวดนะครับ เพราะเวลาทำแต่ละครั้งมันจะขึ้นน่องนะครับ เราก็จะเบาขึ้นนะครับ วิธีทำก็แขนตรงครับทำมือชิดกันอย่างนี้นะครับ เอาส่วนโค้งของนิ้วโป้งเนี่ยครับเนี่ยส่วนนี้ครับ เอาไว้ตรงง่ามขาเนี่ยครับ ง่ามขาสองข้างเห็นไหมครับ ส่วนของนิ้วโป้งไว้ตรงง่ามขาครับ จากนั้นก็ก้มลงไปครับ แล้วแขนติดลำตัวครับ ถ้าใครเอาแขนติดลำตัวไม่ได้ให้ยักไหล่ขึ้นก่อนครับ ยักขึ้นมาแล้วลงไปครับ มันจะติดเนี่ยนะครับ ดูด้านข้างนะครับ ยักไหล่ขึ้นมานะครับ เอาสันนิ้วโป้งเข้าง่ามขาสองข้างนะครับก้มไปครับ แขนติดลำตัวนะครับทำกี่ครั้งก็ได้ครับ พยายามทำให้แรงๆนะครับสำหรับผู้ที่ทำใหม่ๆก็เบาๆก่อนก็ได้ครับ ทำแรงๆครับ โยกเข้าไปครับ 1 2 3นับหรือไม่นับก็ได้ครับ หาจังหวะเองครับ พยายามโยกเข้าไปครับ พอเราทำอย่างเงี้ย มันจะลั่นอย่างเงี้ยครับ มันจะตึงครับ ถึงหลัง มีการงัดกระดูกลำตัวออกครับ อย่างที่ผมบอกครับทำไปเมื่อไหร่ครับ ได้ยินเสียงกระดูกดังครึบท่านหายครับ เพราะว่า หมอนรองกระดูกมันอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ พอเราทำงานหนักมากๆ ยกของหนักมากๆ อุบัติเหตุหรือว่าขับรถไกลๆนั่งออฟฟิศนานๆเนี่ยมันจะเบี้ยวครับ หมอนรองกระดูกมันจะหลุดออกไปครับ กระดูกชนกันทับเส้นประสาทครับ ทับเส้นเลือดด้วยทำให้เลือดไม่ไปนะครับ เกิดการชาที่ขาครับ จะปวดหลังลงเบ้าก้นนะครับ แล้วลงขาครับ ใครที่ถนัดขวาจะเป็นข้างซ้าย ใครที่ถนัดซ้ายจะเป็นด้านขวาครับ ถ้าใครเป็นทั้งสองข้างนั้นหนักมากครับ ต้องรีบแก้ไขนะครับ ไม่งั้นขาจะลีบนะครับ จากนั้นนะครับ พอเราทำจนชินแล้วเราก็เพิ่มแรงเข้าไปครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่เกิน2 เดือนหายแน่นอนครับเชื่อผม มีลุงคนหนึ่งครับ อายุ70 กว่าแล้วผมไปสอนนะครับเขาทำเดือนเดียวหายครับรถคว่ำกระดูกทับเส้นเหมือนกันเลยครับ อันนี้ก็อยากจะฝากครับพ่อแม่พี่น้องที่ทำอยู่นะครับ พยายามแชร์วิดีโอนี้ออกไปครับ เพราะว่ามันไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรใช่ไหมครับ แล้วเราก็ได้บุญด้วยนะครับ คนที่เป็นเขาก็จะหายทรมานด้วยนะครับ ผมก็ดีใจนะครับที่ทุกคนได้หายนะครับ ผมก็เป็นมาแล้วมันทรมานจริงครับ กระดูกหลังผมเป็นตัว S เลยครับ ไปเอ็กซเรย์หมอให้ไปพิษโลกครับไปผ่า ผมก็ไม่รู้ทำไงไม่ก ล้าไปผ่าครับ มันแพงด้วย พอดีไปฝังเข็มมา 20 กว่าครั้ง มันก็เบาขึ้นแต่ไม่หายครับตอนนี้ผมมาเจออาจารย์คนนี้สอนผมนะครับ เป็นอาจารย์ที่สถานธรรมนะครับ สอนให้ผมทำเนี่ยแล้วก็มีข้อแม้ให้ผมไปรับธรรมะด้วยผมก็รับธรรมะครับก็ดีขึ้นนะชีวิตก็ดีขึ้นนะครับ ก็พยายามทำอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็แชร์อย่างที่ผมกล่าวไปครับให้ได้บุญนะครับ ต่อไปก็เป็นกระดูกคอครับสำหรับคนที่เป็นกระดูกคอปวดมากๆเลยนะครับ ตกหมอนหรือว่าคอเคล็ดคอยึดอะไรเงี้ยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนนะครับ ว่าทำยังไงทำด้วยตัวเองนะครับ หายขาดแน่นอนนะครับไงก็ฝากขอบคุณทุกคนที่แชร์วิดีโอนี้ด้วยนะขอบคุณมากนะครับ